พาเที่ยวเมืองซีอานวันนี้วานจะพาทุกคนมาเดินถนนคนเดินมุสลิม หรือถนนหุยหมินเจีย ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งรวมอาหารมุสลิมและอาหารพื้นเมืองของซีอาน เริ่มต้นการเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดินสาย 2 ลงสถานีจงโหลหรือหอระฆัง เดินตามป้ายทางออก C และไปยังทางออกที่ 9 เดินตรงมาอีกสักนิดเราจะเจอกับหอกลองหรือกู่โหล ซึ่งบริเวณรอบหอกลองเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหาร และก็โรงแรมมากมายค่ะ เดินตรงไปทางด้านหลังของหอกลอง ก็จะมีซอยที่ขายของฝากของที่ระลึกน่ารักน่ารักด้วยค่ะ พอเดินทะลุผ่านซอยนี้ไปได้ เราก็จะเจอกับถนนคนเดินมุสลิมค่ะ ถนนคนเดินมุสลิมมีอาหารขายตลอดสองข้างทาง ทั้งอาหารมุสลิมฮาลาลและอาหารพื้นเมืองของซีอาน บรรยากาศถนนคนเดินมุสลิมคึกคักมากค่ะ
วันนี้ได้เนื้อแพะมากินนะคะ มีกระดูกด้วย แข็ง
อาหารที่กินที่นี่ก็จะมีแจ็คพอตทั้งอร่อยและก็ไม่อร่อยบ้างนะคะ ก็ต้องลองเดาๆกันไปค่ะ ใครมาเที่ยวซีอานก็อย่าลืมมาเดินหาของกินที่ถนนคนเดินมุสลิมกันนะคะ